ครับ TJ-Club แต่งรถเช่นเคยนะครับ วันนี้รีวิว สำหรับ CRV นะฮะใหม่ 2020 นะครับผมเจนใหม่ล่าสุดนะครับผมจากค่าย tithum นะครับ งานดีๆพรีเมียมแบบนี้มาดู งาน fitting เป๊ะๆนะครับผมจากร้าน TJ Club นะครับผมดูนะฮะสเกิร์ตหน้านะครับลงตัวนะครับด้วยโครเมียมคาดยาวๆแบบนี้เหมาะกับรถ VIP เช่นนี้นะครับ ลูกค้าเลือกชุดนี้ไม่ผิดหวังนะครับ มาดู สเกิร์ตด้านข้างนะครับ ให้เห็นตัวงาน fitting สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมโครเมียมคาดยาวๆนะฮะเหมาะกับ VIP แบบนี้มาดูสเกิร์ตด้านท้ายนะครับ เพิ่มความสปอร์ต ด้วยท่อคู่แบบนี้นะฮะ รถครอบครัวแบบนี้นะครับผม crossover แบบนี้ก็ต้องใส่ท่อสวยงามแบบนี้เข้าไปด้วยนะฮะสวยงามเช่นเคยครับผมด้านท้ายนะฮะ มี สีนะครับตัดสวยงามแบบนี้นะฮะต้องร้าน TJ Club ครับ 090-954-6999 นะครับผม ร้าน TJ Club แต่งรถยินดีรับใช้บริการนะครับผม แนะนำกันมาได้เลยนะครับผมชุด tithum นะฮะจากร้าน TJ Club แต่งรถครับผม 090-954-6999 ครับยินดีรับใช้ครับผมสวัสดีครับ